สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูพี่จะพาเด็กๆมาอ่าน A ถึง Z นะคะ มาทบทวนกันค่ะ นี่เด็กๆไปหยิบเล่มนี้มาค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลยค่ะ
A Ant มด B Bird นก C Cat แมว D Dog สุนัข E Egg ไข่ F Flower ดอกไม้ G Goat แพะ H House บ้าน I Ice cream ไอศครีม J Jelly เยลลี่ K King พระราชา L Lion สิงโต M Man ผู้ชาย N Nurse นางพยาบาล O Ox วัวตัวผู้ P Pig หมู Q Queen พระราชินี R Rabbit กระต่าย S Snake งู T Tiger เสือ U Umbrella ร่ม V Van รถตู้ W Whale ปลาวาฬ X Xmas คริสต์มาส Y Yo-yo ลูกดิ่ง Z Zebra ม้าลาย
เราอ่าน A ถึง Z ไปแล้วใช่ไหมคะ จบไปแล้ว ถ้าเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆเจอใครนะคะ เจอคุณครู เจอใครอีก เพื่อนเพื่อน แล้วได้ทำอะไรอีกคะ เรียนไปแล้วนี่กับคุณครูพึ่ง มาโรงเรียนทำอะไรบ้างคะมีเล่นได้เล่น ได้เรียนใช่ไหมคะ ได้พักผ่อน เก่งมากค่ะ เยี่ยมยอดเลย เด็กๆรู้ไหมคะ เพื่อนภาษาอังกฤษ เขาพูดว่ายังไง เขาพูดว่า friend ค่ะ มีตัว F R I E N D อ่านว่า friend ค่ะ แปลว่าเพื่อนนะคะเด็กๆ แล้วก็ได้ทำอะไรอีกนะ ได้เล่น เล่นภาษาอังกฤษก็คือ play นั่นเองค่ะเด็กๆ มีตัว P L A Y อ่านว่า play ค่ะ แปลว่าเล่นนอกจากเล่นเด็กๆได้ เรียนใช่ไหมคะ เรียนภาษาอังกฤษก็คือ study study นะคะ มี S T U D Y study แปลว่า เรียนค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยเยี่ยมยอดทบทวนค่ะคำว่าเพื่อนคืออะไรนะคะ friend เก่งมาก เล่นล่ะ play สุดท้ายเรียนเรียนค่ะ study เก่งมากเยี่ยมยอดค่ะเด็กๆ เอาล่ะเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ เพื่อนแปลว่า friend play ก็คือเล่น study ก็คือเรียนครูวิมีกิจกรรมให้เด็กๆทำค่ะ เด็กๆหยิบเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ นี่ แล้วก็เปิดหน้าที่10ค่ะเด็กๆ หน้า10นะคะ เรามาดูกันครูวิมีกิจกรรมให้ทำมาดูนะคะ อ่านเลยเรากับเพื่อนทำกิจกรรมอะไรร่วมกันบ้าง เขียนตัวอักษรตามรอยประและลากเส้นโยงภาพที่สัมพันธ์กัน เด็กๆได้เรียนไปแล้วคำว่าเพื่อนก็คือ friend มีตัว F R I E N D นะคะมีตัวให้ทับรอยด้วยก็คือตัว F ให้เด็กๆลากนะคะF ต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือ friend แปลว่าเพื่อนต่อมาค่ะ ค่ะเด็กๆมาดูภาพข้างล่างนะคะ ดูภาพแรกค่ะภาพนี้ มีเพื่อนๆ แล้วก็คุณครูนั่งอยู่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เรียนภาษาอังกฤษก็คือ study ก็คือตัว S T U D Y study แปลว่าเรียนนะคะภาพต่อมาข้างล่าง เขานั่งเล่นกันอยู่ก็คือเล่นใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า play มีตัว P L A Y play แปลว่าเล่นนะคะ เด็กๆสังเกตที่คำนะคะ มีรอยปะให้เด็กๆเขียนทับรอยปะก่อนตัวแรก แล้วก็โยงเส้นที่สัมพันธ์กับคำ ภาพแรกก็คือเรียน เรียนก็คือ study นะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นมา และภาพที่สองก็คือเล่นก็คือ play ก็ให้เด็กๆโยงไปนะคะ โยงเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ส่งการบ้านให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วคุณครูจะเข้าไปตรวจงานเด็กๆนะคะ